ดูแลน้องๆด้วยนะครับ เพราะว่าอันตอ่าอันตรายมากนะครับ เป็นของเล่นที่ ถามว่าสนุกไหมสนุกนะครับ แต่ว่ามันก็แฝงด้วยความอันตรายด้วยเหมือนกันนะครับ ใบพัดนะครับ จะวิ่งอยู่ที่นะครับประมาณนะฮะ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งเยอะมากสูงมากนะครับอันนี้เป็นการบินโชว์แบบ สาม ดี นะครับ เป็นการบินโชว์แบบ สาม ดี นะครับ ผู้ทำการบินนะครับ หรือว่านักบินก็คือน้องทองนะครับผมนะฮะ อันนี้เป็น เยาวชนจากนาสร้างนะครับ จากกลุ่มเรานั่นเองนะครับเข้าแข่งขันนะครับหลายรายการแล้วนะครับ ถือว่าเป็นมือโปรแล้วนะครับ รางวัลที่ได้นะครับ ตอนนี้นะฮะ ก็นะครับมีหลายรางวัลนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมาย <laughs> นะครับนะฮะ อ่า
ทองทอง
นะครับน้องๆครับน้องๆครับ ผู้ปกครองนะครับ ช่วยดูแลน้องๆด้วยนะครับ ช่วยดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ นะฮะเพราะว่าใบพัดของเขานะครับ หรือว่าเบลดนะครับ คมมากๆเลยนะครับ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีนะฮะถ้าเปรียบเสมือนก็คล้ายๆกับเราเราเราฟันมีดดาบลงไปนะครับนะที่ต่างดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ มันมาฟันเรานะฮะอย่างน้อยก็ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับนะ อ่ะซ้ายมือซ้ายมือนะครับซ้ายมืออ่าที่อ่าที่ยกมืออยู่นี้นะครับ ได้โปรดนะครับ อย่าเดินเข้ามานะครับ ให้เดินเลาะขอบสนามนะครับนะฮะ เพื่อความปลอดภัยของตัวน้องๆนะครับนะฮะ อ่าระยะนะครับระยะในการควบคุมนะครับ ระยะในการควบคุม เครื่องบินบังคับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินปีกนะครับ ปีกแข็งนะครับ หรือว่าเครื่องบินปีกหมุนนะครับ ที่น้องๆได้เห็นอยู่นี้เขาเรียกเครื่องบินปีกหมุนนะครับ หรือว่าเฮลิคอปเตอร์นะครับ ระยะการบังคับนะครับอยู่ที่นะฮะหนึ่งกิโลนะครับ ด้านหน้าหนึ่งกิโลด้านหลังหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ความสูงหนึ่งกิโลเมตรนะครับ โดยประมาณ นะครับนะฮะโอ้สวยงามมากนะครับนะ อ่านะครับ สวยงามมากนะครับ
บอยบอยให้น้องเขาเถอะบอยบอยเพราะเดี๋ยวจะเลี้ยวไม่ได้
โอเคนะครับ วันนี้เราจะเล่นเฉพาะท่าท่าอ่าไม่ยากนะครับ เป็นท่าพื้นๆนะครับ โชว์สมรรถนะนะครับผมนะฮะ อ่าเราเห็นว่าบังคับง่ายๆอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ผู้บังคับนะครับ ลองลองดูที่นิ้วมือของเขานะครับอ่าจะไม่อยู่นิ่งนะครับ จะต้องบังคับตลอดเวลา นะครับอ่าหงายท้องหงายท้องโชว์หงายท้องโชว์นะครับหงายท้องโชว์นานๆหน่อยน้องๆอยากดูนานๆนะนี่ครับ อันนี้คือความสามารถนะครับ นะของเครื่องบินบังคับนะนะครับนะ สวยงามมากครับ โอเคขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วยขอเสียงปรบมือด้วยครับ สวยงามสวยงามนะครับนะ วันนี้เราโชว์กันท่าง่ายๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แข่งขันเนาะนะฮะขออนุญาตโชว์ท่าง่ายๆแล้วกันนะครับ โอเค
ต่อไปขาหน้าครับต่อไปขาหน้าเอาขาหน้าครับขาหลังผ่านไปต่อไป
อ่า ติ๊กตอกติ๊กตอกนะฮะท่านี้ท่าติ๊กตอกนะครับ
ขาหน้าบ้างครับกระเพกกระเพกกระเพกไปเรื่อยครับกระเพกกระเพก
ระยะเวลานะครับในการบินต่อหนึ่ง flight นะครับก็จะอยู่ที่นะครับห้าถึงเจ็ดนาที โอ้โห ทำไมฟังตัวเลขแล้วมันน้อยจังเลยนะครับอย่างน้อยมันเนี่ยบินได้สักสิบห้าหรือว่า เอ่อยี่สิบนาทีนะครับแต่เนื่องด้วยนะครับท่าทางที่เราเล่นกันนะครับมันต้องใช้พลังงานสูงนะครับนะต้องใช้พลังงานสูงเพราะฉะนั้นนะครับต่อหนึ่ง flight นะครับจะบินได้ประมาณห้าถึงเจ็ดนาทีโอเคลงสู่พื้นอย่างปลอดภัยขอเสียงปรบมือกับน้องทองด้วยครับน้องทองนะฮะโอ้โห สวยงามมากนะครับนะ อันนี้เป็น ประเภทของอิเล็กทรอนิกส์นะครับเฮลิคอปเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับเดี๋ยวเราจะมีเฮลิคอปเตอร์นะครับแบบ